เปิดให้คนมาเที่ยวอยู่ครับนี่
เปิดครับ
อ๋อมาซื้ออยู่หน้าสวนก็ได้เนาะ
ประมาณสงกรานต์สุก
อ๋อเปิดใส่สงกรานต์เลยเนาะ
ครับ
เราอยากมาเที่ยวสวนองุ่นนะครับ อยากมาชิมสดๆเนาะ
กระถาง
โอ้อันนี้พันธุ์หยังครับตัวนี้
อันนี้เป็นบิวตี้ซีดเล็ต
โอ้ รสชาติต่างกันแม่นบ่ครับกับอันนั้น
อันนี้ไร้เมล็ดครับสีดำไร้เมล็ด
โอ้ครับ การดูแลคือกันบ่ครับการดูแลนะครับ
คล้ายๆกันครับ
โอ้ สวัสดีครับวันนี้ผมสิพามาเบิ่ง สวนองุ่นนะครับ บ้านหนองฮูนะครับตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงโขงหลงจังหวัด บึงกาฬครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับ
ครับชื่อ กิติศักดิ์โตเสิร์ครับชื่อเล่นชื่อเบสครับ
อ๋อครับปลูกองุ่นนี้มา โดนแล้วบ่ครับ
ปลูกมาสองปีกว่าแล้วครับ
อ๋อครับ เป็นพันธุ์หยังนะครับ
เป็นพันธุ์ไว้มะละกาครับ
อ๋อ
สีเขียวมีเมล็ด
ครับ อันจักต้นครับที่ปลูกนะครับ
อันพันธุ์นี้ประมาณ สามสิบกว่าต้นครับ
การดูแลนี่ยากไหมครับการดูแลนะครับ
ยากครับมันโรคแมลงหลายครับมันเป็น
อ๋อครับ
พืชใหม่
ต้องอันปลูกใส่โรงเรือนนะครับ
มัน แม่นครับ
อันปลูกนอกโรงเรือนได้อยู่บ่ครับถ้าเขาจะปลูกนะ
ปลูกนอกโรงเรือนก็ได้ครับแต่มัน มันต้องใช้ยาหลายครับมัน
อ๋อ เมื่อใดครับสิเก็บนะครับตัวนี้
นี้อีกประมาณอาทิตย์นึงครับ
อ๋อ
ประมาณสงกรานต์พอดี
ครับ โลโลละเท่าไหร่นะครับที่ขายนะครับ
ประมาณ เก้าสิบครับ
ครับอันขายหน้าสวนบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
เก้าสิบร้อยอย่างนี้ตามตลาด
ครับ ปลูกเขาปลูกนี่จัก ปีครับมันจังสิเริ่มติดลูกนะครับ
ถ้าปลูก
ตั้งแต่ปลูกนะครับ
อีหลีก็ แปดเดือนก็เอาหมากได้แล้วครับ
อ๋อครับ
แต่อันนี้มัน เอ็ดมาหลายรอบแล้วมันบดติดนะครับมันหากมาติดรอบนี้ สองปี
อ๋อ ต้นพันธุ์นะครับเขาซื้อมาทางไหนครับต้นพันธุ์
สั่งมาในเน็ตครับ
อ๋อต้นละเท่าไหร่นะครับ
ต้นละหกสิบบาท
อ๋อ ปุ๋ยด้วยครับเขาดูแลจังนะครับพวกปุ๋ยใส่ปุ๋ยนะครับ
ปุ๋ยก็ ทั่วไปครับสูตรเสมอสูตรธรรมดา
อ๋อครับ
ใส่บำรุงมัน
สูตรสิบห้าสิบห้าเนี่ยครับ โอ้ ดกเนาะครับ
ครับ
น้ำนะครับเขาหัวจากไหนครับน้ำ
น้ำก็ มือเว้นมือครับเดี๋ยวนี้ครับไม่ก็ ลดทุกวัน
โอ้ตอนน้อยๆนี่ฮดขมือ ครับมีพวกแมลงพวกอย่างนี้ครับ
มีครับ
โอ้
มันก็มีเข้ามาเนี่ยแต่เราก็
ครับ
อยู่ในโรงเรือนมันก็บ่ได้ใช้ยาใช้อย่างไรนะ
อ๋อกันแมลงเนาะ
ครับ
ถ้าปลูกหน้าบ้านนี่จะได้กินอยู่ป่ะครับ
บ่แน่ครับ
ครับส่วนมากมันเป็นมีอุปสรรคอย่างไรครับที่เราปลูก
ส่วนมากมัน
มานะครับ
เชื้อราครับส่วนมากเลย
อ๋อครับจนให้ต้นตายแล้วครับอาจารย์นะครับ
ฝนอุปสรรคมัน
โอ้
แรกๆเลยฝน
ครับ
ฝนตกมานี่เชื้อราที่เข้าเลยครับ
ฝนนี่อัน บ่ค่อยถึกกับฝนเนาะ
ครับ
อ๋อ อันลงทุนนี่หมดหลายอยู่ครับลงทุนเอ็ดมานะครับ
โรงเรือนนี่ก็หลายหลายหลายอยู่ครับหลายแสนอยู่
อ๋อ เอาเป็นอย่างคือเลือกพันธุ์หน่วยสีเขียวๆเนี่ยครับ
มันดูแลง่ายครับจัดการง่ายมัน
อ๋อ
ทนต่อโรค
โอ้ตัวสีเขียวๆเนี่ยบ่ครับ
ครับ
อืม
คือก็มีคนปลูกมาแล้วหาหน้าอยู่
ครับ
ภาคทางภาคกลาง
ครับ ความรู้นี่เราไปศึกษามาทางไหนครับ
ใน YouTube เลยครับ
อ๋อ
เบิ่ง YouTube
ครับ
เบิ่งคนที่เขาปลูกมาก่อน
ครับ
ก็เอามาปรับใช้เอาในของเจ้าของ
สิบ่ได้เป็นตันบ่ครับนี่
อาจจะอาจจะถึง พวงพวงละประมาณโล
ครับ ระยะห่างนี่เราปลูกจักเมตรครับ
สองเมตร สามเมตรนะครับ
อ๋อครับ ขายนี่เราเอาไปขายทางไหนครับ
ก็ถ้ามี ก็ เข้ามาในสวนเลยครับ
อ๋อ
ถ้าอยากซื้อ
ครับ
หรือถ้าพ่อค้าอยากได้ก็ โทรมาก็ได้ครับเอา
อ๋อ
เอาไปส่งให้ได้
ครับ ขายหน้าสวนนำแม่นบ่ครับ
รับไป รับไปขายครับ
เปิดให้คนมาเที่ยวอยู่บ่ครับนี่
เปิดครับ
อ๋อมาซื้ออยู่หน้าสวนก็ได้เนาะ
ประมาณสงกรานต์สุก
อ๋อเปิดใส่สงกรานต์เลยเนาะ
ครับ
เราอยากมาเที่ยวสวนองุ่นนะครับ อยากมาชิมสดๆเนาะ ส่วนมากปีหนึ่งมันออกจักรอบครับองุ่นเนี่ยครับ
ถ้าเอสอีลีก็ได้สองรอบ แต่
อ๋อ
บ้านเรา ได้รอบเดียวน่าจะได้รอบเดียวเพราะฝน
ครับ ครับ
ถ้าฝนมามันก็คือลูกมันจะแตกนะครับ
ครับ อายุเราเก็บเกี่ยวนี่สิประมาณจักปีครับสมมุติเราปลูกไปอายุต้นมันนะครับ
อายุต้นมันจริงๆมันได้เกือบยี่สิบปีพอแล้วครับ
โอ้ โอ้ดนเนาะ
ถ้าดูแลดีๆแต่
ครับ
แต่ต้นมากอะ สี่ห้าปีนี่ก็โละแล้วครับปลูกใหม่เพราะมันปลูกแป๊บเดียวก็ได้ผล
อ๋อ ครับ เราอันขยายพันธุ์ได้อยู่บ่ครับต้น
ได้ครับมัน มันใช้ต่อป่าครับมันต้องเอาต้นป่ามาติดติดตากับต้นนี้
อ๋อ ตอนได้อยู่บ่ครับนี่
ตอนก็ได้ครับ
อ๋อตอนในปลูกเนาะ
ครับ
แต่ว่าอันต่อป่ามันจะ
มันที่
แข็งก่อนบ่ครับ
แข็งแรงก่อน
อ๋อ อันนี้ปลูกใหม่บ่ครับตัวนี้
อันนี้ตัดครับมัน เอ็ดดอกแล้วมันบ่ได้ผลมันเลยต้องตัดแต่งใหม่
ครับ อืมเราเอ็ดดอกนี่เราเอ็ดจั่งใดครับ เวลาเราเอ็ดดอก
ตัด ตามกิ่งเลยครับแล้วก็ลิใบออกให้เบิดให้มันแตกตาใหม่ของมัน
ครับ อืม
มันก็จะออกมาพร้อมดอก
ครับ เนื้อที่หม้องนี้จักไร่นะครับ
สองงานครับ
อ๋อสองงานเนาะ โอ้เป็นโรงเรือนมาตรฐานแล้วนะครับ
ครับ โรงเรียนเอสเอง
ครับ
บริจ้างช่าง
โอ้เชื่อมเองบ่ครับนี่
จ้างช่างแถวบ้านครับบ่ได้
ครับ
จ้างช่างมาตรฐานมา
โอ้อันนี้พันธุ์หยังครับตัวนี้
อันนี้เป็นบิวตี้ซีดเล็กครับ
โอ้ รสชาติต่างกันแม่นบ่ครับกับอันนั้น
อันนี้ไร้เมล็ดครับสีดำไร้เมล็ด
โอ้ครับ การดูแลคือกันบ่ครับ การดูแลนะครับ
คล้ายๆกันครับ
โอ้ครับ แต่ตัวนี้มันจะหน่วยน้อยกว่าเนาะ
ครับ มันไร้เมล็ด
โอ้ ครับ
กินง่ายครับ
ครับ ข้อแตกต่างมัน จะต่างกันอย่างไรครับ แต่ละพันธุ์นะครับสสองพันนะครับ
มันก็อยู่ที่รสชาติครับ
อ๋อ
ชาตินำ
ครับ ความแข็งแรงความหยังก็คือกันบ่ครับ
อันนี้ก็อ่อนแอก่อนนิดนึงครับ
อ๋อนิดหนึ่งนะครับ
ลูกมันบางแตกง่าย
อ๋อ ลูกมันอยากซ้ำไว้นะครับ
ครับ
บ่ได้อันขยายต้นขายบ่ครับ
บ่ครับยังบ่ได้เฮ็ด
อ๋อ แสดงว่าตอนเอตลูกเนาะ
ครับ
ครับ ตัวนี้กับปีแรกคือกันบ่ครับตัวนี้
ครับ ปีแรกคือกัน
โอ้ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ศึกษาเอง ครับเปรียบเทียบองุ่นกับต้นทุเรียนนี่อันใดจะดูแลยากกว่ากันครับ
พอๆกันแหละผมว่า
อ๋อ ยากคือกันเนาะ
คนละแบบ
ครับ แต่ทุเรียนก็ยากคือกันเนาะ
เรียนกับโลกหลายคือกัน
ครับ อ่อนแอคือกันเนาะครับ
ครับ
นะครับ
ครับแต่งใบแต่งหนวดมันออก
อ๋อ
แต่งหนวดมันออกหนวดมันแย่งอาหาร
ครับ
แต่งหนวดมันออกแต่งอ่า แหนงมันแขนงที่มัน
โอ้ครับ
ออกมาน่ะก็ต้องแต่งออกเพราะว่าถ้าแต่งแขนงออกแล้วมันที่ขึ้นตา ตามันที่ พอรอบใหม่ตามันก็ที่ออกดอกง่าย
โอ้ถ้ามันสุกมันจะเป็นสีจังซี่เนาะครับ
แม่นครับแม่นสุก
ครับองุ่นมาเที่ยว
สีดำผู้ใดสนใจอยากชมองุ่นเชิญที่บ้านหนองฮู นะครับ
ครับ อันมีเบอร์โทรป่ะครับ
มีครับ
เบอร์ยังครับ
ศูนย์แปดห้า
ครับ
เจ็ดหกหนึ่ง สองหกสองห้า
อืมครับ เริ่มเปิดสงกรานต์เนาะครับ
ครับสงกรานต์ประมาณสงกรานต์
อ๋อ ถ้าอยากมาซื้อองุ่นมาเที่ยวได้เนาะถ่ายรูปเนาะครับ
ครับผม
บ้านหนองฮูครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับ
ครับ
องุ่นครับ ขอบคุณผู้รับชม ฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับผม